หมื่นก็ห้าร้อยตัวนี้หมื่นก็ห้าร้อยแบบผู้น้อยตัวนี้สายขุนสายต่อยอดหมื่นกับห้าร้อยตอนนี้พี่น้องหมื่นกับห้าร้อยตัวนั้นจังสามสามพี่น้องตัวใหญ่นั่นสามสามอุ้ยอุ้ยทืนทืนทืน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมือในบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพร้อมกับเปิดราคาแล้วก็สำรวจราคาให้พ่อพี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องบรรยากาศโหลงเหลงคือเห็นพี่น้องอะโหลงเหลงกว่าทุกวันพี่น้องเนาะแต่ว่าคนหลายหลายพี่น้องพุ่น คนมาซื้อมาขายหลายแต่ว่างัวน้อยเนาะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่พี่น้องเนาะโหลงเหลงแห้งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนซื้อหลายขายหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ ก่อนรับชมกันก่อนออกสำรวจราคาควายงัวกันก็ฝากในพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะอ่ะมารับชมกันเพิ่นกำลังเร่งอยู่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เพิ่นกำลังเร่งบ่ <laughs> เพิ่นกำลังเร่งอยู่เปิดจังไหนโคมนี่
ขายไปตัวนึงครับยังอยู่ตัวนึง
อ๋อตัวนั้นขายไปเท่าไหร่
ขายไปหมื่นสี่ครับผม
หมื่นสี่ตัวนี้อยากได้บาทนี่
ตัวนี้ก็สิเอาหมื่นสี่พัน
อ๋ออยากได้สี่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่สาวหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องงามอยู่เลยพี่น้องหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่ตัวนี้ สูงอยู่เลยพี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่เลยพูดนะสูงอยู่พี่น้องพูดนะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่สาวว่าธรรมดาตัวตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้วหมื่นสี่พี่น้องอ่าตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้วหมื่นสี่ อ่ะเพิ่นขายไปแล้วหมื่นสี่แต่ว่าตัวนี้อยากได้หมื่นสี่ห้าร้อยมันสูงกว่ากันมันใหญ่กว่ากัน มันงามกว่ากัน
สามพันกว่า
ใกล้แล้วเนาะใกล้สิได้กัน
เอาหรือไว้ข่อยโทษไหนเราจักบาทหรือนับเบิ้ง
เออ
อยู่นี่หมื่นสามฟรีกับตัวจำ
อืมนี่บอกหมื่นสี่ตัวนี้
แม่นค่ะขายเพิ่นตัวนี้ค่ะ
อ่าตัวนี้ เออตัวนี้เนาะตัวนี้เนื้อหนังมันดี
ค่ะ
อ่าแต่ว่าสูงสู่ตัวนั้นบ่ได้ตัวนั้นสูงกว่าตัวนั้นอยากได้สิบสี่ห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
อ่ะ แม่สังขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองแปด
สองแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดแม่สังจากอาจสามารถเหลือตัวเดียวพี่น้องสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นอยากได้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
จ้าจ้า
อ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อตัวนี้เพิ่นขายไปเลยสิบสี่พี่น้องเพิ่นได้เงินไปแล้ว อ่ะอย่างต่ออู้คนมาซื้อมาขายหลายออนซ่อนพี่น้องออนซ่อนคนมาซื้อมาขายงัวเนาะพี่น้องแต่แต่ว่าราคาสิเป็นจังไดมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องแม่สาวหน่อยงามงาม ขออนุญาตถ่ายถ้ำครับ แม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องต้นโตดีอยากได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ เปิดสิบห้าเนาะแม่สาวหน่อยนี่สิบห้าพี่น้องลูกไม่เราไม่ก่อต้นโตดีแข้งขาดีน้ำไตดีพี่น้องสิบห้าเพิ่นอยากได้พี่น้อง ตัวนี้เขาถือว่าสายพัฒนางัวสายพัฒนาพี่น้องสิบห้า สูงบ่เท่าไหร่พี่น้องถ่ายสูงประมาณร้อยยี่สิบได้ประมาณนี่น้อยๆอยู่พี่น้องเนาะโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อผมประมาณเอาเอา คันผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันสอบถามรายละเอียดเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอาสิบห้าเพิ่นอยากได้พี่น้อง น้ำไตดีหางดีพี่น้องนี่หาง หางดีเครื่องดีพี่น้องอ่ะ หางเปเลยพี่น้องหางเปเลยเป็ดนะนี่ อ่ะสิบห้าเลยพี่น้องตัวนี้สิบห้าเลย อ่ะสิบห้าเบิ่งรอบตัวเอาเนาะ มาขออนุญาตเบอร์โทรครับ โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์เนาะเสียดายเพิ่นมาจากไสก่อน เครื่องในเนาะโอ้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์สิบห้านี่พี่น้องแม่สาวสายพัฒนาแม่สาวหน่อยๆอยู่เพิ่นเปิดไว้อ่ะ เค เอฟ สามหนึ่งอ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องเอ้ามันหมาเด้อครับขอบคุณหลายๆเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องอ่ะ งานต่อไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะรถกำลังออกก็มีพี่น้องอ่ะ งัวบ่หลายปานใดพี่น้องมันงัวบ่หลายปานใดมาเบิ่งแม่สาวยาวอาลาดตัวนี้พี่น้องตัวนี้ก็สายพัฒนาเขาแต่งมาให้เรียบร้อยพี่น้อง ยาวต้นตัวดีท้ายสูง ท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพี่น้องสูงหนึ่งร้อยห้าสิบได้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่ขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่เนาะครับผมแม่สาวตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับ สองหมื่นซื่อๆนี่อ๋อสองหมื่นซื่อๆเด้พี่น้องสายพัฒนาตัวนี้เขามาแต่งมาให้เรียบร้อย ลูกแม่สาวลูกพ่อดังอยู่เด้พี่น้องสายพัฒนาเลย เขานี่แต่งให้เรียบร้อยอ่ะเบิ่งต้นโตสูงเด้พี่น้องหุ่นดียาวดีน้ำไตดีแข้งขาดีพี่น้องอ่ะแข้งขาดีหางเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งรอบตัวอ่ะเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำสายพัฒนาเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะงามของเพิ่นอยู่พี่น้องพุ่นน่ะงามอ่ะเบิ่งเอาพี่น้องต้นโตสองหมื่นซื่อๆเพิ่นอยากได้พี่น้องแม่บักใหญ่นี่สองหมื่นซื่อๆแม่สาวอยู่พี่น้องแม่สาวอยู่ สองหมื่นอ่ะเพิ่นอยากได้อ่ะ ยางมา สองหมื่นซื่อๆเนาะลูกเนาะสองหมื่นซื่อๆอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์เก้าเก้า สองเจ็ดสี่ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดแม่สาวไปตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องภาษายพัฒนาเขาแต่งให้เรียบร้อยสวยแล้วพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับ
มานำกันอยู่บ่ตัวนั้น
โชเฟอร์รถ
โอ้บ่ งานต่อพี่น้อง
ทะเบียนนะครับบอใบไม้ยอยักษ์
อ่ะขามมาทางพี่น้องเนาะ
สองหนึ่งสามสามศรีสะเกษนะครับ ขอความร่วมมือแป๊บหนึ่งนะครับ มาเกินรถเกินรถ ครับก็มีผู้อยากออกนะครับ
เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะ
เพิ่นออกแล้ว
ป้าหยัง
แต่จังเอาจอดแทนเพิ่นนะครับ
เมาเงินพี่ว่า
บอใบไม้ยอยักษ์สองหนึ่งสามสาม ศรีสะเกษนะครับรถสองแถว ครับก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับมาเกินรถ
สายเนื้อเฮาเปิดจักบาทครับตัวนี้เปิดจักบาทตัวนี้
ให้หมู่ให้พวกนะครับนี่
สามหมื่นสามพันครับ
สองหมื่นสามพัน
เพิ่นออกแล้วก็จัง
แม่นบ่
สาม
โอ้สามหมื่นสามพัน
เอาจอดแทนเพิ่นนะครับ
โอ้สามสามพี่น้อง ตัวบักใหญ่สายพัฒนา สายพอคอกพอข่ายพอขุนอ่าพออ่าคุ้มฝูงเบิ่งแข้งขาเพิ่นเนาะหนังเพิ่นเนาะหนาคักพี่น้องลูกมีเรามีก่อลูกพ่อดังอยู่เด้แต่งเขาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้แต่งให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มันธรรมชาติครับ
เฮ้อบ่
ธรรมชาติบ่ได้เฮ็ด
โอ้เขาธรรมศาสตร์เพราะว่ามันแต่งแล้วเขาธรรมชาติโล้นธรรมชาติพี่น้อง
ครับ
ตะนอกดีหลังตรงดีพี่น้องย่าหวาดหลาเลยเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้สบาย ลูกพ่อดังอยู่เด้ลูกพ่อใดหูบ่ หูลูกพ่อใดหูบ่
สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องสามสิบสามบอกเพิ่นอยากได้
ครับ
สามสิบสามเพิ่นอยากได้พี่น้องเบิ่งที่ละสูงอยู่พี่น้องใช่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบได้เนาะประมาณเดี๋ยวผมสิไปตัวนี้ตัวน้อยเท่าไหร่
น้อยหมื่นห้าร้อยครับ
สิบห้า หมื่นก็ห้าร้อยพี่น้องหมื่นก็ห้าร้อยตัวนี้หมื่นก็ห้าร้อยแบบกูน้อยตัวนี้สายขุนสายต่อยอดหมื่นกับห้าร้อยตอนนี้พี่น้องหมื่นกับห้าร้อยตัวนั้นจังสามสามพี่น้องตัวใหญ่น่ะสามสามอุ้ยอุ้ยทืนทืนทืน ตื่นตื่นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
ห้าสี่แปดห้า
ห้าสี่แปดห้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองครับห้อย
ครับ
พ่อหยังก่อน
อำค่าครับ
อามา
อำ
อำคาบ้านใด
คนแบงตำบลหนองบอมครับ
โอ้
ก่อว่าง
โอ้ขอว่างเฮาเนาะขอว่างได้พี่น้องสามสิบสามบักใหญ่ตัวนี้หมื่นก็ห้าร้อยตอนนี้พี่น้องบักผู้น้อยนี่ต่อยอดเอาไปสร้างกำไรคือตัวนี้แหละพี่น้องเนาะเอามันหมาเด้อขอบคุณหลายๆฝากบ้านสว่างง่วงงามน้ำเด้อครับผมครับผม
ครับ
ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับ
แม่ทั้งสองเลยเนาะ
ครับ
แม่
แม่ลูก
แม่ลูกตัวนี้อุ้ยว่าเป็นแม่สาว
บ่
แม่ลูกทั้งสองแต่ว่าเพิ่นคือสิเป็นขางขอกเนาะเบิ่งขาน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องเนาะสองตัว
ครับ มันหลายตัว
ตัวนี้สาวตัวนี้แม่อ้าวสองตัวเดี๋ยวเบิ่งแม่ก่อนเปิดจังไหนเปิดเป็นโคมหรือแยกครับ
เปิดเป็นโค้มกับเปิด
ขั้นเป็นโคมเท่าไหร่
อยากสามหมื่นห้า
สามสิบห้าเพิ่นอยากสามสิบห้าขั้นเป็นโคมขั้นเอาเป็นโคมมันสะดวกดีเนาะเอาไปเธอเดียวโหลดสามสิบห้าเพิ่นอยากท้ายสูงอยู่ได้พี่น้องร้อย ห้าสิบได้แม่เพิ่นนี่สูงได้พี่น้องสายเพิ่นหน้าสูงร้อยห้าสิบได้เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องนี่ ท้ายเพิ่นสูงร้อยห้าสิบแม่สาวหน่อยตัวนั้นก็สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้พี่น้องตัวนั้นนะแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเท่าไหร่สามสิบห้าสองตัวได้พี่น้องสามตัว สามหมื่นห้าพันอ่ะตัวนี้เอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าเอาไปรุ่นเอาแม่งามแม่สาวงามอยู่ได้พี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นงามได้พี่น้องเบิ่งท้ายอ่าลูกสาวเพิ่นน้ำไตดีดียาวหยาดหลาดตนโตยาวพี่น้อง สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนี่ยสามสิบห้าแม่ลูกลูกแม่แม่รุ่นเอาไปรุ่นอีกเป็นสองตัวสามหัวใจไปรุ่นเอาสามสิบห้าเนาะครับเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
หนึ่งหกห้าสอง
หนึ่งหกห้าสองเพิ่นมาจากไส
ครับเพื่อนแก้วครับ
ข้ามเขื่อนแจ้วพี่น้อยสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องอ้าวไอติมเพิ่นว่าไอติมไอติมอ้าวมันหมานเด้อครับผมเด้อไอติมแซ่บ เพิ่นจากบ้านหยังก็เลย
มันสว่าง
บ้านสว่างเชียงหวางเฮานี่ไอติมแซ่บแซ่บเพิ่นพี่น้องไอติมไอติมอ่ะ
ยับยับออกกันจังหน่อย ยัดใจห้อนนะครับเมื่อนี่
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ใจคนก็ต้องดีตามนะครับ
อ่าเบิ่งบรรยากาศซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่บักใหญ่นี่เพิ่นสิสะดวกเนาะแม่บักใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่สายเพิ่นอาจจะมาตีเป็นสายเนื้อเดี๋ยวไปถามเพิ่นเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหัวยังข้างหลายอยู่แต่ว่าคนหลายเด้อพี่น้องคนหลาย คนหลายขนาดเลยเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง ขออนุญาตลูกสะดวกบ่ขออนุญาตครับ แม่บักใหญ่เปิดจังไดลูก
จากตลาดนัดโคกระบือ
สองสองสองหมื่นสองพันใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้เขาให้หมื่นแปดแล้วสองสองเพิ่นอยากได้อู้ยใหญ่เด้อพี่น้องพูดอ่ะ แม่แยกลูกมาใหญ่พี่น้องพูดอ่ะใหญ่คักท้ายสูงร้อยห้าสิบห้าเกือบร้อยหกสิบพี่น้อง ใหญ่หัวสองสองพี่น้องยาวอาลาดต้นโตดีเนื้อหนังดีอยู่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาหัวหัวตะพานมีลูกเนาะ
ว่า งัวสาวงัวกำลังทับ
โอ้ งัวสาวกำลังทับพี่น้องงัวสาวอยู่พี่น้องโอ้รถมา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  รถออกรถออก สองสองตัวบักใหญ่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ตัวใหญ่แห้งพี่น้องพุ่นน่ะ ใหญ่อีหลี สองหมื่นสองพันป้าดพี่น้อง งัวใหญ่ งัวตาทับเพิ่นว่าแม่สาวใหญ่เขาเอิ้นว่าสาวใหญ่เนาะงัวตาทับมาสองสอง เขาหัวตาให้หมื่นแปด เพิ่นอยากได้สองสองพี่น้องอ่ะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับอัน
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดเพิ่นมาจากไส
อุทุมพร
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษพี่น้อง
ศรีสะเกษ
โอเคสองสองเพิ่นจะได้โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอามันหมานได้ลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม รถกำลังหลายพี่น้องรถกำลังหลายเดี๋ยวกำลังสิยางไปทางพุ่น เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องรอชมรอเปิดราคาเท่าที่เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรเท่าที่เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตถ้าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตครับผมเปิดทางใดครับ หมื่นสองพันห้าร้อยแม่สาวน้อยหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องต้นโตดีแข้งขาดีสีดีตาหนอกดีน้ำไตดีเบิดพี่น้องนะเครื่องดำหางดีพี่น้องนะรับประกันทุกอย่างหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแม่สาวน้อยตัวนี้ท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบได้พี่น้องนี่ โตยังหน่อยอยู่ยังเป็นสาวหน่อยอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะอ่าสวยอยู่ได้พี่น้องต้นโตดีเอาไปเติมเติมเอาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปเลี้ยงเอาไปแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้ ราคาถูกๆเป็นตาเอาไปต่อยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดเจ็ดสี่เก้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ขอบคุณหลายๆครับผมมันมา แม่ซาโลเลแม่พันธุ์ซาโลเลเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องบักใหญ่เลยใหญ่อีหลีเด้อพุ่นน่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่แม่พันธุ์ซาโลเล <laughs> เพิ่นหันหลังให้ บ่ฮู้ว่าสะดวกบ่ แม่ซาโลเลเปิดจังไดครับนี่ เปิดจังไดครับซาโลเล
สองสามครับ
สองสาม สองหมื่นสามพันแม่พันธุ์บักใหญ่สองหมื่นสามพันพี่น้องซาโลเลสายซาโลเลใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะสองหมื่นสามพันยาวว่าล่ะนี่ล่ะคือสายเหนือพี่น้องสายเหนืองามสองหมื่นสามเพิ่นว่าใหญ่ยาวงามพี่น้อง สองสามเพิ่นเปิดไว้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่เด้อยาวเด้ยาวสีออกนวลๆเขาเบิ่งเขาธรรมชาติพี่น้องยาวดี ซาโลเลเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายซาโลเลสายเนื้อราคาสองสามผมว่าพอต่อรองเลยพี่น้องนี่เบิ่งเอามันบ่น้อยเด้พี่น้องใหญ่เด้พี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่ใหญ่พี่น้องพูดอ่ะใหญ่งามสองสาม สะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผม
เบอร์โทรผมไม่ครับ
โอ้เพิ่นมาจากไส
มาแต่ มหาครับ
มหาชนะชัยเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรสองสามราคางัวฟังราคาไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งระวังระวัง <laughs> อ่ะมาเบิ่งสองแม่สาวงามงาม ขออนุญาตเพิ่นสะดวกบ่เนาะทายถ้ำ บ้านสมหวังวัวงามขออนุญาตครับ สองแม่สาวเนาะตัวหนึ่งลายแฟนซีลายแฟนซีเปิดจังไหนครับ
ได้ก่อน
ลายแฟนซีเปิดจังไหนตัวนี้
สองหมื่นห้าสองหมื่นหก
สองหมื่นห้าลายแฟนซีแม่สาวบักใหญ่เนาะตัวแดงละบาดนี้ เศร้าเจ็ดว่าท่านทองตัว งัวงัวหน่อยอยู่พี่น้องสองเจ็ดอุ้ยงัวหน่อยอยู่พี่น้องสองเจ็ดเขาโลนธรรมชาติเนาะเขาโลนธรรมชาติพี่น้องพูดอ่ะสองเจ็ดได้ตัวบักใหญ่นี่พี่น้องปื้ยสองเจ็ดท้ายสูงร้อยสี่สิบได้สองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นว่าพี่น้องนี่สองหมื่นตัวนั้นสองหาแม่ใหญ่ๆยาวๆงามลายแฟนซีเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางหลังพี่น้องเนาะ เสื่องเสื่องหูๆเนาะเพิ่นมาจากไสฮือ <laughs> โอ้ร้อยเอ็ดเนาะเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดพี่น้องแม่บักใหญ่เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งทางหลัง อ่ะมาเบิ่งพี่น้องสองเจ็ดให้พี่น้องตัวนี้สองเจ็ดใหญ่ยาวงามถ่ายดีพี่น้องงามดีสองเจ็ดเพิ่นอยากได้เนาะต้นนั้นก็งาม งามดีต้นนั้นก็เนื้อหนังดีเนาะลูกมีเรามีก่อคือกันในต้นเบื้องถ่ายเพิ่นที่ละพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ เพิ่นอยากได้สองห้าปาดมาคือใหญ่แท้พี่น้องราคางัวสองห้าบ่ธรรมดาเนาะ บ่ธรรมดาเด้
หันเราขายหกหมื่นมันสิยาก
<laughs> เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
หกแปดแปด
เท่าไหร่ก็
สองหกแปดแปด
สองหกแปดแปดพี่น้องเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดผู้ใดสนใจก็ทักมาต่อรองกับเพิ่นได้สองหาไปตาต่อรองต่อรองพี่น้อง สีนี่บ่ต้องห่วงเอาไปใส่พอดังๆออกมาสีบ่จังสีพี่น้องสุดยอดเลยแข้งขาก็ดีเบิดโครงสร้างดีพี่น้องตัวนั้นสูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบได้พี่น้องพูดอ่ะใหญ่ตัวนี้เนื้อหนังดีต้นตัวดีสีดีตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้สองเจ็ดเนาะสองเจ็ดเป็นตาต่อรองทั้งสองตัว คือบ่ทันมีผู้ใดมาว่าจังได
ต่ออยู่ครับต่ออยู่
โอ้กำลังต่ออยู่กำลังต่อรองอยู่อ้าว
อายุมันขายว่าไรครับ
โอ้เนาะอ้าว มันหมานเด้อขอบคุณหลายๆมันหมานมันหมานครับผม มาซื้องัวบ่ครับหรือมาจังได ได้แล้วบ่
ขาย
โอ้มาขายเบิดแล้ว
ขายน้ำ
โอ้มาซื้อน้ำขายน้ำมาจากไสพอ
มาจะมาหา
โอ้มาตามหาผลบ่ธรรมดาได้มาตามหาอามาไกลพอสมควร มาหาชนะชัยเนาะโอเคอ่ะมันหมานกันทุกคนเด้อครับผมมันหมานกันทุกคน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศไปนำ สายหูให้ท่านณรงค์บ่เห็นเลยมื้อนี้สายหูบ่มีพี่น้องบ่มีงัวสายหู วัวสายหูภาคอีสานหายาก ท่านณรงค์หายากสายหูเฮา อ่ะนอกจากสายหูกระทบกับพอมีบ้างนะพี่น้องเนาะสายหูกระทบพอมีบ้าง อ่ะ ย่างไปอีกโซนหนึ่งไปเบิ่งแม่ลูกงามๆทางพี่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่ทางพี่งามอีหลีพี่น้อง ลุยลุยครับลุยบ่ใส่บูทมา <laughs> เพิ่นบ่ได้ใส่บูทมา แม่นี่ แม่นี่สะดวกให้เบอร์โทรเพิ่นเนาะครับเพิ่น เปิดทางไหน โอ้เพิ่นมีเบอร์โทรเปิดจักบาทฮือ โอ้โทรศัพท์เพิ่นเสียเปิดจักบาทครับนี่
สองหมื่น สองหมื่นครับ
สองหมื่นซื่อๆโอ้แม่นี่สองหมื่นซื่อๆจ้าว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องสองหมื่นซื่อๆได้ตัวนี้พี่น้องสีออกนวลๆสองหมื่นใหญ่อยู่เด้พี่น้องราคาสองหมื่น สองหมื่นซื้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวโครงสร้างใหญ่ทางพี่น้องอู้ยงัวใหญ่ งัวใหญ่งัวงามพี่น้องป๊าดพี่น้อง งัวงามมาเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นสะดวกบ่น้อทางพี่พี่น้องเนาะ งามอีหลีพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่นงัวโครงสร้างใหญ่ เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นพี่น้องงัวงามเพิ่น แม่ลูก ลูกแม่แม่บักใหญ่สีสันดีดีสีจัดจ้านดีดีพี่น้องพุ่นน่ะบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่เนาะอ่ะมาขออนุญาตเพิ่น แม่สายหูกระทบกับพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังคุยธุระกันอยู่อ่ะ อ่าปล่อยโอกาสให้เพิ่น คุยกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะลูกเพิ่นงามเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวงามพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับแม่ลูก อ่ะแม่ลูกเด้เนาะ แม่ลูกโอ้แม่ม่านบ่นี่ตัวนั้นต่างหากบ่โอ้ตัวนั้นต่างหากตัวนี้แม่ม่านแม่ม่านสายหูกระทบโครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้องสูงร้อยห้าสิบห้าได้สุดอ่ะต้นโตเบิ่งพี่น้องสีสัน สุดยอดเลยใส่พอได้ไหม ใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้ป้าสีเข้มใส่พอช็อกโกแลตไว้แห้งคักเลยพี่น้องเนาะสุดยอดเลยเปิดจังไหนแม่ทองนี่
สามหมื่นสอง
สามสิบสองบักใหญ่ที่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้สามสิบสองแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์โบดเต็มพิกัดพี่น้องใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้บ่ธรรมดาพูดอะพี่น้องสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้ใหญ่พี่น้องใหญ่คักโครงสร้างสุดยอดเลยสายโครงสร้างสายหูกระทบพี่น้องพูดอะพูดอะใหญ่ยาวงามแม่สาวน้อยเท่าไหร่ครับนี่
แม่นั่นสองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นกับสิบห้าร้อยพี่น้องแม่สาวน้อยต้นโตดีดีหน้าหนาย่นย่นพี่น้องสองหมื่นกับสิบห้าร้อยพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้สองหมื่นสิบห้าร้อยเพียตาไปเขาคอเขาฟาร์มเพียตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องหลังเปเลดเป็ดพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนั้นงามเขาเพิ่นสองหมื่นสิบห้าร้อยกับสามหมื่นสองพัน ขออนุญาตเบอร์โทรลูก เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
เจ็ดเก้าหกหก
เจ็ดเก้าหกหกเพิ่นมาจากไสลูก มาจากไส
มหา
มหาชนะชัยพี่น้องอู้หัวงามมหาพี่น้องเอามันมาได้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆ ตัวนี้เปิดจังไดลูก
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่แยกลูกมาเป็นสายเหนือเนาะลูกเนาะ สองหมื่นสามพันห้าร้อยบักยาวเลยพี่น้องยาวอาลาดเลยพี่น้องพูดนะต้นโตดีออกไปทางอ่าซาโลเล่ผสมแน่ออกไปทางผสมซาโลเล่แน่เพราะว่าตะนอกว่ามีแหละพี่น้องเนาะใหญ่ยาวงามสองสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดนะ <laughs> พูดนะ สายเนื้ออะไรพี่น้องเพิ่นตีเป็นสายเนื้อสองหมื่นสามพันกับห้าร้อยสายเนื้อพี่น้องสุดยอดสุดยอด มาจากไสลูก โอ้มาน้ำกันนี่มาจากมหาน้ำกันเนาะ สองหมื่นสามพันกับห้าร้อยเลยเนาะสายเนื้อพี่น้อง อ่าใส่เบอร์โทรเดียวกันป่ะโอ้เอาเบอร์โทรเดียวกันเนาะพี่น้องสายตัวนี้ก็ สองหมื่น สองพันตัวนั้นสามหมื่นสองอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดต่อรองเอาพี่น้องเนาะมันมาได้อลูกเด้อให้ได้ขายทุกตัว บ้านสมหวังใช่แนวบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมขออนุญาตครับ สายเหนือเนาะลูกเนาะเปิดไล่แล้วจะไหนลูก เปิดไล่แล้วฮะ ตัวละ หมื่น โอ้ตัวนี้หมื่นเจ็ดตัวนี้หมื่นห้าพันห้าร้อยตัวนี้หมื่นเจ็ดได้พี่น้องนี่คือสายเหนือสายพัฒนาต่อยอดเอาไปต่อยอดเอาไปขุนต่อ นี่พี่น้อง หมื่นห้าหมื่นเจ็ดสองตัวโค้งสางมันคนละอย่างกันพี่น้องแต่ว่าสีคนละสีตัวนี้สีออกนวลๆแน่หมื่นห้าหมื่นเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดเอาไป เข้าคอกขุนต่อยอดกะ ต่อรองผู้ใดตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้นะพี่น้องเนาะมานำกันเบิดนี่พี่น้องมาจากมหาชนะชัยมานำกันเบิดสายพัฒนาก็มีสายเนื้อสายขุนก็มีเนาะเอาทบทวนเบอร์โทรก็ได้เอาลูกเอาเบอร์โทรทวนไป เอาเบอร์โทรเบอร์เอาทบทวนเนี่ย ทบ
ครับครับ
เอาทบทวนเบอร์โทรอีกกันนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
เจ็ดเก้าหกหก
เจ็ดเก้าหกหกแมนเบิดที่ของเพิ่นพี่น้องนี่ตามงามอันนี้ก็สอง กับสิบห้าร้อยเนาะ ตัวนี้ก็สามสองตัวนั้นสิบห้าตัวนี้สิบเจ็ดตัวนี้ยี่สิบสามห้าร้อยเนาะผู้ใดสนใจกระทักมามันหลายตัวพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมาให้ได้ขายทุกตัวเด้อลูกเด้อ นี่พ่อพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายบ้านสมหวังว่างามพาพี่พาน้องเลาะลุย ช่วงสุดท้ายของตลาดพี่น้องเนาะ ก็กำลังหาสายคุณในธนรงค์แต่วันบ่มี บ่มีเลยอ่ะ ฝนก็กำลังมาพี่น้องฝนก็กำลังมา ผ้าเลาะพี่น้องผ้าเลาะ ลุยโคนลุยตมเด้อพี่น้องลุยตมมีแต่ขี้ตมแถวนี้พี่น้อง ตมเบิดเบิ่งบรรยากาศการซื้อกันในหอยหลายหลายพี่น้องในหอยมาคือหลายเลยพี่น้องพุ่นน่ะคือคักอีหลีการซื้อการขายคือคักแต่ว่างัวน้อยพี่น้องงัวมีน้อย งัวน้อย โอ้ มาขออนุญาตลูก เหลือจักตัว
เหลือตัวเดียวครับ
โอ้ยเหลือตัวเดียวนี่เปิดจังไหนลูก
ตัวนี้สามหมื่นพัน
สามหมื่นกับหนึ่งพันตัวนี้พี่น้องเนื้อหนังเนาะเนื้อหนังตนโตดีดีเอ้าเพิ่นงูรถมารถมาเนื้อหนังดีก็สามหมื่นกับหนึ่งพันพี่น้องสายเนื้อโตบักใหญ่เลยพี่น้องบ่ธรรมดาพูดอ่ะใหญ่ดีพี่น้อง สายเนื้อเพิ่นสามหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นตันเต็ม สามหมื่นหนึ่งพันสูงอยู่ถ่ายสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าได้พี่น้องพูดอ่ะ สามหมื่นหนึ่งพันในสายเนื้อเพิ่นพี่น้องสายเนื้อสายขุนของเพิ่นอ่ะ รอรถก่อนรถกำลังมาพี่น้องรถกำลังมา รถออกกระไร อ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆสามหมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นให้ต่อรองเนาะพี่น้องเอาไปต่อยอด เอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ยังไงเลยพี่น้องตัวนี้นะต้นโตดีดีพี่น้องพูดอะ ใหญ่งาม อ่ะ เพิ่นมาจากพี่บุญมั่งสาหารในห้อยรูปรอจากพี่บุญมั่งสาหารเพิ่นได้เหลือตัวเดียวเพิ่นว่าที่จริงเพิ่นได้มาหลายเด้เหลืออยู่ตัวเดียวอยู่แล้วเนาะ เหลือตัวเดียวเนาะลูกเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์หกสี่
แปดศูนย์ศูนย์หกสี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองครับผู้ใดทักมาได้เอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม อ่ะเบิ่งบรรยากาศช่วงสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้อง ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดี